ครับสวัสดีพี่น้อง FC แฟนคลับทั้งช่องนันทพงศ์ลำเพลิน Show Official อีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับคลิปนี้ครับพี่น้องมาถึงแล้วสำหรับพระเอกฮ้ดดี้ บ้านหลังเก่านะครับ
อยู่นี่ก็ว่านิสัยดี ครับ
มากเลยพ่อ
โอ้กับเขาวแนวอยู่แนวกินครับพี่น้อง
น้องมันตื่น
อะไร
ที่มา
ต้องทักหาพี่มาร์คหน่อยว่าพี่มาร์คมา
ความหักความแพงลูกไส้หล่ามายามบ้านเก่า
ฮ้ดดี้ไม่ได้มา กี่ปีแล้วนี่
ถามมาฮอตมาบ่ฮอตมาอยู่ในคำมวงแต่ว่าพ่อบ่อยู่พ่อออกงาน
อ๋อ
ก็มาวันนั้นก็มา
เมื่อนั้นก็มา
รวมกัน
มือมาถ่ายไล่สด
อ๋อ
8 ปีก็ซ้ำบ้านเจ้าของแล้วเนาะฮอตเนาะ
โอ้ย
บ้านฮ้ดดี้อยู่นี่ใกล้ๆนี่
ครับ
ใกล้ครับบ้านเกิดก็อยู่ใกล้
เนี่ยปากทางสร้างเซียวนี่
มองมูเจ้าเลี้ยว
อ๋อที่บ้าน
แม่
บ้านที่ไปอยู่นี่คือบ้านยุ้ยใช่ไหมเนี่ยอ๋อ
ครับ
บ้านฮอตสีอยู่นี่
บ้านอยู่ใกล้
ฮอตก็เรียนหนังสืออยู่นี่
ครับอันนี้ที่ผม
โอ้ที่ว่าเออเอาคือมาเลี้ยนไก่แถวหอดโอ้
เรียนไก่มา
เรียน
มันโมโหว่าวันอยู่นี่
เรียนอยู่บ้าน
บ้านนั่นแหละที่บ้านโรงเรียนน่ะบ่
ครับ
โอ้
เพิ่นสิเป็นนักร้องก็
ครับ
นะครับเพิ่นสิเป็นนักร้องโรงเรียน
กอดพุ่นน่ะ
อาจจะถามมาเนี่ย
เป็นเงาเสียงของก๊อต
ใช่ก๊อตจักรพันธ์
ครับ
มาเนี่ยเพิ่นเนี่ยสิมีอหย่างที่แบบว่าเฮ็ดให้พ่อคิดถึงอยู่ตลอด เวลาเขาทำงาน เวลาเขามีปัญหาเขาจะวิ่งมาหา
ครับ
เขาสิเป็นแบบว่าสิว่าลูกกับบ่แมน
อืม
บ่แมนลูก แต่ว่ามันจะมีช่วงเป็นบางครั้งที่ เขาจะเล่นมาหาเลยพ่อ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 มันมาอีกแล้วมันมาอีกแล้ว
อ๋อ
ลูกบอกจากลูกเพราะว่าอหย่างมา
อย่างมันมาอีกแล้ว
เขาจะเป็นคนหัวใจเขาเต้นแรง
อ่า
นานๆที่มันจะเต้นแบบเต้นตุบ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 เอาพ่อมันเต้นอีกแล้วเขาบอกว่าให้ไปตรวจโรคกลับไปตรวจว่าไม่มีอะไร
โอ้
คือบอกว่ามันมาอีกแล้วคือหัวใจเต้นแรง
เออ
เป็น
แต่หน่อยมันเป็นเวลาอะไรครับ
มัน
เดี๋ยวจะอยากเปลี่ยน
มันเดี๋ยวแต่อยากเป็นไหม
อ๋อ
เวลาตื่นเต้นหรือเปล่าหรือ
แล้วเขาตื่นเต้น
หมอ
นับตกใจ
เป็น panic หรือเปล่านี่
อืม
ต้องถามคุณหมอนั่นนี่เนาะ
ก็แบบนั้น เวลาไปหาหมอมันปวดบ่เต้นไหม
บ่เต้น
มันเป็นบาดบาด
ไปวัดหมอเขาว่าบ่มีหยัง
นานๆเป็นทีแล้วว่า
ก็นานๆเป็นที่ครับมันเหลือแต่มันสิเป็นเลย
เป็นโดนบ่บัดนี้
เขาพอเพิ่งจำได้
อุ้ย
ก็จำได้ตัวนั้นเรียนมาหาพ่อพ่อพ่อเต้นอีกแล้วพ่อเพิ่นอยากพ่อบ่เสือ
แต่ละรอบเนี่ยเป็นนานไหม
บ่เป็นแค่ข้างเดียวประมาณตึบตึบตึบยุ่นประมาณนาทีแต่เป็นแห้งเลยมันเต้นแห้งบักครั้งเลย
เต้นแห้งเลย
มันสิรุดออกมา
นั่นหรอ
อันตรายไหมแบบนี้คุณหมอ
อันตราย
อันตรายเหรอ
เพราะว่ามีโอกาสที่จะทำให้
บ่ค่อยเป็นแล้ว
หัวใจล้มเหลวบ่
หัวใจล้มเหลวได้
นั่นล่ะย่านจังซั่นล่ะ
แล้วทุกวันนี้เป็นไหม
บ่ชุบมือบ่ค่อยเป็น
อ๋อเพราะว่าเอาเนี่ยแล้วก็ได้บุกปิด
เอาเมียแล้วเลย
อ้าว
มันเกี่ยวกับเอาเมียอยู่แม่นบ่
ถูก
บ่ต้องได้เอาเมียด้วยล่ะยังเป็นเบาอยู่เออ
บ้าซ้ำหน่อย
เอาซะหน่อยอยู่ย่านว่าแต่ผมเฒ่าพ่อผมเฒ่าแล้วเฒ่าจังได๋ยังคือเก่าอยู่ ตั้งแต่เมื่อนั้นจนว่ามื้อนี้ก็ยังคือเก่าอยู่
เก่า
แต่ฮ้ดดี้อยู่มันก็เป็นคนสบายๆของเขานะเขาไม่วุ่นวายกับใครนะ
แม่นต้องเป็นคน
เงียบๆสบายๆสมฉายาของเขาเลยพระเอกนิสัยดี
ครับ ครับ
ดีอีหลีเอ้าดีอีหลีว่าเป๊ะตรงเวลาเป๊ะก่อนขึ้นฉากเขาจะมารอประมาณ3-4เพลงก็จะมายืนรอ
แน่นอน
บ่แม่นว่าพระเอกคนละคนอันดนตรีขึ้นแล้วยังใส่หัวแลนอยู่
แลนเมื่อยด้วย
แต่ฮ้ดดี้ไม่ครับ
ลูกพ่อยายวีจะเป็นแบบนั้นทุกคน เพราะว่าผมสอนแบบนั้น
ฝึกมาดี
ฝึกมาแบบนั้นเพราะว่าพวกคุณจะไปรอแบบว่าฮอดเพลงจากเขาเราจะก็แล่นขึ้นพ่อแมน
ต้อง standby
ต้อง standby เวลาคนที่อยู่หน้าเวทีน่ะเขาร้องเพลงเสร็จเขาจะเดินเข้าข้างหลังมันบอ
ใช่
เขาจะเดินเขาปุ๊บเขาเดินปั๊บก้าวแรกปุ๊บคุณต้องเหยียบพื้นออกหน้าฉากให้ได้ เหยียบปุ๊บเขาหันหลังปุ๊บคนก็เหยียบปุ๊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 บเขาเข้าวิชาเข้าหอดไม่พอดี
อืม
แต่ก่อนมันเปลี่ยนไม้กลางมันอยู่กลาง
เป็นไม้กลางไหมครับสมัยแต่ก่อน
เออ
อยู่ว่างอยู่หัน
ก็ต้องหอด
ไม่มันบ่หลายไปไหนคือ
ทีนี้มันก็เลย
ความเป็นไปเป็นมาของพระเอกฮ้ดดี้อยู่กับศิลปินผู้ไทยเนาะ
ก็เลย มีความมีระเบียบอยู่ในตัวอัตโนมัติเข้าสมุย
เนาะ
เพื่อนก็เป็นคนมีระเบียบอยู่แต่ว่า คือส่วนตัวแล้วฮ้ดดี้จะเป็นคนมีระเบียบจัดระเบียบเจ้าของนะ คือเพื่อนจะเป็นคนโอเคมากๆเลย หันเด็กน้อยโอเคอ่ะเฮียมาแล้วก็โอเคโอเคจนว่าเอิญว่าสมบูรณ์เนาะถ้าคนไม่โอเคนี่บางคนเอาตัวไม่สมบูรณ์เลยเอาตัวไม่รอด
ครับ
ครับ
หลงทางไปก็มีเนาะบางคนก็หลงทางบางคนก็บ่สมเอิญว่าบ่สมหวังเจ้าของที่เดินทางแต่ว่าที่สมหวังทุกอย่าง
ก็ใครแน่
อันงงได้ป่ะนี่
มา
แอร์คือมาติดอยู่นี่มันคือโหล
อืม
อัน
งงเด้
ครับ
แน่อยู่เอ้า
ติดแอร์แต่ว่าบ่มีแนวกันว่าติ
อันนี้สั่งไม่
จงปรุง
อันนี้คนกับพวกหลายคนเลย
เอ้าผม
บ่แม่นแต่คุณกับใต้ท่วง
ของแอร์ยังอ่าน
ของแอร์
คือมันเป็นจังซี่
อ่ะ
อ่า
เฮ็ดได้แล้วปึ๊บบ่ช่วงเดือนพฤษภา
อืม
เฮ็ดได้แล้วปึ๊บก็ติดแอร์ว่าสิเอากระจกใส่นี้
เออ
บ้านนี้เอ๊ะมันคือบ่งาม บ้านของคือบ่งาม อยากได้หม่องงามๆแล้วว่าเอาบ่ใส่กระจกดอกมันเสียบ่แล้วบ้านนี้ออกไปล่ำปึ๊บเนี่ยใจเขาเจ้ามาอันบิวใหม่เบิดทั้งหนองนอน ทั้งตัวนี้ทั้งหน้าหม่องรับแขกก็คนเนี่ยมานั่งเล่นนั่งนั่น
ครับ
ก็เลยว่าบ่เฮ็ดอีหยังซะบ่ต้องเฮ็ดดอกกระเบื้องก็เจ้ากับปูให้บ่งามก็จบ
วันนี้แอร์ก็จะได้แกะออกที่ว่ากันนี่
บ่แก่ครับก็เอาไว้ที่ฮะบิว
อ๋อ built-in เหรอเออ
เพื่อเป็นห้องรับแขก
ครับ ครับ
เป็นห้องรับแขก
พระพอ
ก็เลยบ่ติดกระจกเลย
อืม built-in ใหม่ก็ไปเฮ็ดเป็นห้อง
คนทั่วหลายเด้อเอ้าเอติดแต่ก็ยังติดหมอง
ก็กว่าอยู่เอ้าคือติดแอร์คือมีกระจก
ก็ลวงออกไปแล้วติ
บ้านเกิดพ่อเลยบ่ครับนี่
อันบ้านเกิดสิอยู่บ้านเรือออกไปนี่2 กิโล
อันนี้เขามาสื่อใหม่
อันมาอยู่ในตลาดที่เลยเฮ็ดหมอลำอยู่ตลาด คนกับหนวกหูในกับเกียงใจได้บ้าน
ก็เลยออก
เลยออกมาซื้ออยู่นี่
ครับ
จักไรครับนี่
ที่แรกก็ไร่2 ไร่ มันก็มาซื้อตรงนี้แล้วก็ไปซื้อฝั่งนั่นแล้วก็ไปซื้อฝั่งพุ่น
แล้วก็ร้านอาหาร
รู้สึกว่าจะเป็น7-8 ไร่นี่นะ แล้วก็ไปซื้อร้านอาหารตั้งพุ่นหมอลำซุ่มเขาคู่ปอกคู่ก่าอยู่พุ่น เขาเห็นเครื่องท่องไหน
อ๋อครับ
โดมตัวนี้ว่าเป็นถึง20 ปีแล้วเนาะพ่อเนี่ยฮอดไป โดมตั้งแต่รุ่นแรกเลยเนาะครับแม่นบ่โดม
ประมาณ18 ปีครับ
โอ้
ช่วง
18 ปี
17
17 18 ปีโดมตัวนี้
สมัยก่อนมีโดมคือว่าบ่ธรรมดา
โอ้ยบ่ธรรมดาแล้วมีโดมซ้อม
มีโดมตอนที่ของพ่อที่ก็ไม้ไทย
ครับ
เฮ็ดซูซีกัน แต่ว่าของพ่อสิก่อนอยู่มั้ง
ของพ่อเฮ็ดแบบบ่ได้คือไม้ไทยไม้ไทยพี่ลึกโพด
พี่เล็กปวด
อัน
เสา
แม่
เสาใหญ่ๆแหมเสาแม่เสาทาง
ไปนับเบิ่งวัน40 เซน
โอ้โห
เล็ก
เฮ็ด
เล็กอยู่ในเสาหลาย
เพราะว่าเราเฮ็ดเฮือนไปพร้อมไหมเฮ็ดโดมมันก็เฮ็ด
จ้าไว้มันมั่นคงเลยพี่
เขาบ่กินดิพอเฮ็ดแซ่บแซ่บไป
กินกินกิน
ของแปมล่ะ
เอานางมากินก่อน
เพื่อมา
เฮาจังคุย
นี่แหละผู้สิกินข้าวแซ่บกันหมู่แฮวฮ้ดดี้ไปแล้วกลับมาบ้านครับมาบ้านหลังเก่าสิกินข้าวแซ่บกันหมู่
กินได้บ่ล่ะ
มากิน
เป็นข้าวได้นี่เพราะเขามากอดกันนี่
โอ้เป็นข้าวแล้ว
ข้าว
มาเข้ามา
พ่อก็จำได้ด้วยว่าลูกมีโรคประจำตัวอะไร
แม่นอันนี้บ่ค่อยเดี๋ยวผู้ใดฟังเลย
เนาะ
บ่ค่อยมีผู้ใด
บ่เคยมี
ผู้จะพูดใช่ว่าเป็นโรคเป็นภูมิแพ้
หัวใจเต้น
แต่ว่าอันหัวใจเต้นอย่างนี้
เข้าไปนั่งหุ่น
ครั้งแรกในรอบจักปีที่มานี่
ครับ
ครั้งแรกในรอบกี่ปี
บางช่วงบางใดพ่อไล่สดก็มาอยู่
อ๋อ
ไล่สด
พ่ออยู่นะ
มาอยู่มาขึ้นไล่แล้ว
วันนี้เราก็มาเล่นน้ำเยี่ยมยามถามข่าว
ครับ
นะครับ
ครับ
ดีใจแล้วมันดีใจแล้วขอบคุณขอบคุณแล้วก็ฝากเนื้อฝากตัวน้องทั้งช่องของ
ฝากเนื้อฝากโตกันว่า
ของทุกช่องน้ำคำว่า
ครับ
หนึ่งศิลปินผู้ไทยเนี่ยเขาบ่มีความรู้ด้านนี้ แล้วก็บ่มีบ่ได้เฮ็ดมากมายมันสิมีไอ้ตังผู้นึงเฮ็ดที่มาจากสาวน้อย
ใช่ครับ
แล้วก็น้องเตย
ไอ้ตังเนาะอ๋อตังศิลวิทย์ตังศิลวิทย์
แมนเพิ่นก็มาเฮ็ดเป็นแม่แบบแล้วก็มีเด็กน้อยเฮ็ดนำแต่ว่าตัวพ่อพี่เนี่ยก็เฮ็ดได้แต่บ่รู้จักบ่รู้จักคำว่า
เอาฝากทางช่องศิลปินผู้ไทยลำเด้อพี่น้องเด้อพ่อวีระพงษ์นะครับ
ครับกะว่าอีหยังเนี่ยมันปิดอีหยังมันเปิด
แต่ว่าชอบพ่ออยู่อย่าง
เอาสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับวันนี้พาพี่น้องมาเบิ่ง
ถือว่าเราเป็นคนที่
บรรยากาศอบอุ่นต้อนรับพระเอกฮ้ดดี้กับบ้านหลังเก่านะครับ ลาไปก่อนครับพี่น้องสวัสดีครับ
ตื่น